พลังตัวเลขสามสิบสามเมื่อมันปรากฏอยู่ในเบอร์มือถือเลขสามสิบสามเนี่ยอยู่ติดกันนะอยู่ในส่วนท้ายหรือส่วนหน้าหรือส่วนกลางของเบอร์ก็จะอิทธิพลแบบนี้ ส่งผลเรื่องของความเป็นคนบ้าพลังผมเห็นเด่นชัดเลยคนมีเลขส่วนใหญ่แรงเยอะออกแรงเยอะขยันบ้าพลัง พลังตัวเลขสามสิบสาม เมื่อมันปรากฏอยู่ในเบอร์มือถือเลขสามสิบสามเนี่ยอยู่ติดกันนะ อยู่ในส่วนท้ายหรือส่วนหน้าหรือส่วนกลางของเบอร์ก็จะอิทธิพลแบบนี้ ส่งผลเรื่องของความเป็นคนบ้าพลังผมเห็นเด่นชัดเลยคนมีเลขส่วนใหญ่แรงเยอะออกแรงเยอะขยันบ้าพลัง มีคนหนึ่งที่ผมรู้จักเขาก็ใช้เลขนี้ตอนที่ผมจะรู้จักครั้งแรกเขาจะมีเบอร์สามสิบสามลงท้ายเขาเป็นคนที่เล่นกล้ามเพาะกายฟิตเนสนะครับค่อนข้างมากเขาบอกออกกำลังกายจนไม่สบายเขาชอบออกกำลังกายมาก พอมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือเขาบอกออกกำลังกายน้อยลงกล้ามไม่ได้ใหญ่เท่าเดิมเขาบอกว่ามันมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกจริงๆนะ นะครับทีนี้ พลังตัวนี้ก็คือขยันชอบลุยมีพลังชีวิตสูงแต่อาจจะใจร้อนหน่อยบางคน ถ้าไม่มีตัวเลขใจเย็นผสมอยู่ก็ค่อนข้างจะร้อนมากนะครับคล่องแคล่วว่องไวเหมาะกับผู้ใช้แรงงานหรือนักกีฬาถ้าเป็นนักกีฬานี่คือวันหนึ่งนักกีฬาต้องออกกีฬาออกกำลังวันหนึ่ง ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงหกชั่วโมงสิบชั่วโมงอะไรอะไรเป็นต้นนะครับ ผมสนับสนุนให้ตัวเลขนี้ไปอยู่กับอาชีพแรงงาน แต่คิดว่า แรงงานบางทีอาจจะ ไม่เหมาะเท่ากับอาชีพนักเพาะกายนักกล้ามนักกีฬาคนที่ใช้แรงเยอะเพราะจะทำให้ขยันซ้อมแล้วก็มีคนที่นำตัวเลขนี้ไปใช้กับอาชีพกีฬาเขาบอกว่าเออขยันซ้อมมีผลงานทางกีฬาที่ดีขึ้นรู้สึกมีพลังอยาก active ออกกำลังกายนะครับทีนี้เรามาดูว่าคนใช้จะเป็นแบบนี้ไหม เขาบอกว่าตอนใช้เบอร์นี้ตรงมากเลยค่ะว่าแสดงว่าตอนนั้นใช้แล้วอารมณ์ร้อนนะครับ อันนี้ถึกจริงค่ะใช้แล้วถึกมากเลยเป็นนักมวยทำงานออฟฟิศ ออก พร้อมออกต่อยตลอดโอ้โห นะครับ คนนี้เมียคนรู้จักใช้เลขสามสิบสามคือภรรยาคือเมียใช้เลขสามสิบสามเขาตอบคำพูดมาว่า ผัว กลัวเมียมากทั้งต่อหน้าและรับหลังนะแสดงว่ามันทำให้ผลทำให้ดุใช่ไหมครับความน่ารักจะลดลง อยู่ให้ถูกอาชีพดีกว่าอันนี้สองสี่เก้าสามสามห้าเก้าค่ะ อารมณ์ขาลุยชอบเล่นกีฬา นะคะ สามารถทำงานควงสังกะได้เป็นเดือนโอ้โหพลังเยอะจริงๆนะครับถึกมากเลยค่ะผมใช้เลขนี้มาเกือบสิบปีครับ บ้าพลังใจร้อนพูดตรงเสียงดัง ตอนปอตรีก็ทำอะไรค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวก็ตามที่ผมบอกมันเป็นเรื่องของพลัง แต่ควรจะอยู่ในนักกีฬามากกว่าสำหรับคนทั่วไปบางทีอาจจะแรงเกินไปนะครับฉะนั้นตัวนี้อยากให้นักกีฬาหรือแรงงานที่น่าจะใช้ได้ถ้าคนธรรมดาทั่วไปคงไม่ค่อยจะเหมาะนะครับเลือกให้เหมาะสม อย่าเพิ่งเชื่อก่อน ให้พิสูจน์ แล้วเลขจะพลิกชีวิตครับ